คุณผู้ชมคะและถ้าพูดถึงบทบาทของจีนในระดับภูมิภาคโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเห็นการทำงานการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเส้นทางเชื่อมต่อทางรถไฟนะคะจะเปิดตัวกันในช่วงเดือนธันวาคมก็คือเส้นทางรถไฟสายจีนลาวกำลังหมายถึงบทบาทของจีนในภูมิภาคอย่างไรช่วงนี้ติดตาม ASEAN Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะคุณทิวลิปคะ
ค่ะคุณณัฐฐาคะ ASEAN Connect วันนี้นะคะเราจะพูดถึงอิทธิพลของจีนผ่านการทูตทางรถไฟค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องอิทธิพลของจีนนะคะที่มีการสร้างผ่านด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขด้านการทหารด้านการค้าแต่วันนี้เราเจาะจงกันที่โครงสร้างพื้นฐานหรือการสร้างทางรถไฟนั่นเองเพราะว่าการสร้างทางรถไฟระหว่างจีนกับลาวนี่นะคะจะเปิดให้ใช้งานเดือนธันวาคมนี้ค่ะและเราจะไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันนะคะรองศาสตราจารย์ดร.อัจ พิศาลวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับสวัสดีท่านผู้ชมทั่วประเทศไทยครับแล้วก็ทั่วโลกครับผม
อาจารย์คะเราตรงประเด็นกันเลยดีกว่าว่ารถไฟสายนี้มันมีความสำคัญขนาดไหนคะมันไม่ใช่แค่ว่าเพื่อการเดินทางแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ นี่คือสิ่งที่สามารถจับต้องได้ภายใต้สิ่งที่นโยบายของประเทศจีนท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่า One Belt One Road นะครับเส้นทางสายไหมอ่ะนี่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ที่สุดแล้วบางทีคนฟังแล้วเส้นทางสายไหมคืออะไรอ่ะนะครับ BRI Belt and Road นี่คืออะไรนี่นะฮะจับต้องได้ที่สุดเลยจริงๆในสปป.ลาวเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่บ่อเต็นของลาวบ่อหานของจีนบ่อเต็นมาถึงเวียงจันทน์เนี่ยประมาณ 414 กิโลเมตร ปกติเนี่ยถ้าผมอยากจะไปเมืองจีนฝั่งไปคุนหมิงเนี่ยนะครับนั่งจากเวียงจันทน์เข้าไป ขึ้นรถบัสเข้าไปผมต้องใช้เวลา 22 ชั่วโมง
หูค่ะ
ไปนี่ก็ค่าตั๋วประมาณสัก 3,000 บาท
ค่ะ
รถไฟจีนรอบนี้ผมจะใช้เวลา 8 ชั่วโมงฮะ 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงเท่านั้น
ค่ะ
ไม่เกิน 1,000 บาทเราก็จะถึงคุนหมิงโอ้เป็นเส้นทางที่น่าสนใจมากลาวเนี่ยตอบโจทย์คำว่า landlocked คุนหมิงก็เป็น landlocked ลาวก็เป็น landlocked ก็คือไม่มีทางออกทะเลเพราะฉะนั้นเส้นทางรถไฟจีนคุนหมิงมาลาวตอบโจทย์ landlocked เป็น land link ของคุนหมิง
อ
ของยุนหนาน
ืม
ลาวก็เช่นกันครับตอบโจทย์คำว่า landlocked ก็คือติดอยู่กับประเทศต่างๆไม่มีทางออกทะเลนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองครับเป็นนโยบาย สำคัญของนโยบายท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เรียกว่า BRI เส้นทางสายไหมจากคุนหมิงเป้าหมายสูงสุดก็คืออยู่ที่สิงคโปร์
ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งส่วนของเส้นทางระหว่างคุนหมิงสิงคโปร์นะฮะเพราะฉะนั้นก็จากคุนหมิงจะผ่านสปป.ลาวผ่านประเทศไทยผ่านมาเลเซียและก็ไปจบที่สิงคโปร์ตอนนี้
ค่ะ อืม
Missing Link ก็ส่วนขาดอยู่ที่ประเทศไทย
ค่ะ
มาเลเซียและสิงคโปร์ว่าเราก็เริ่มตั้งแต่กรุงเทพมาโคราช250กิโลเดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็จากโคราชมาต่อจ้ำกับที่หนองคายหนองคายก็ไปจ้ำกับที่เวียงจันทร์พอดีเลยนะฮะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะฮะคอยสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เห็นอาจารย์พูดมานิดนึงนะคะว่าแต่ต้องระวังคือมันมีอะไรที่ประเทศไทยจะต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์แน่นอนที่สุดต้นทุนในการขนส่งได้ประโยชน์แน่ๆนะครับสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือว่าบนเส้นทางนี้เนี่ยนะครับเส้นทางรถไฟเนี่ยเขาบอกว่าจะมีทั้งคนและของเข้ามา ที่ระวังก็คือของจีนจะทะลักเข้ามาสปป.ลาว
อืม
ลองจินตนาการดูสิครับกำลังซื้อของสปป.ลาวจะมีมากขนาดนั้นเลยเหรอฮะสินค้าจะเข้ามาเป็นหลายหลายล้านตันนะฮะในสปป.ลาวเพราะนั้นก็จะเข้ามาสู่ประเทศไทยด้วย นะฮะวันนี้สินค้าจีนเข้ามาสู่ประเทศไทยก็เยอะอยู่แล้ว นะฮะเราไม่ว่ากันแต่สิ่งที่ประเทศไทยยังต้องระมัดระวังก็คือว่าการตรวจสอบสินค้าว่าได้มาตรฐานมีคุณภาพหรือเปล่านะครับในทางกลับกันแม้จะต้องระวังแต่ว่าเราก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะ ก็คือเราสามารถส่งสินค้าไปขายในประเทศจีนมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นผลไม้ เพราะฉะนั้นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือภาคตะวันออกหรือแม้กระทั่งการขนส่งจากแหลมฉบังเราจะได้ประโยชน์จากเส้นทางนี้ต้นทุนในการขนส่งจะลดลงไป 50% นักท่องเที่ยวจะเข้ามาวันนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาในสปป.ลาวประมาณสัก6 ล้านคน
ค่ะ
เส้นทางรถไฟนี้ไม่เกิน5 ปีผมคิดว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศลาวก็จะประมาณ10 ล้านคน
อืม
ลองจินตนาการดูนะครับสปป.ลาวจะมีศักยภาพกำลังสำคัญผลิตสินค้าต้อนรับนักท่องเที่ยว10 ล้านคนเลยนะเขายังไม่พอขนาดนั้น
อ่า
เพราะประเทศไทยก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยก็คือว่าสามารถจะขายทั้งประเทศจีนสามารถจะขายนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในสปป.ลาวนะครับเศรษฐกิจลาวก็จะโตอย่างมากมายมหาศาล และนี่ก็คือฮับของการขนส่งของอาเซียนที่จับต้องได้ที่สุดภายใต้นโยบาย One Belt One Road ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
และที่อาจารย์มองว่าจะสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยมันจะมีวิธีอะไรคะที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ฝั่งที่จะได้เปรียบมากกว่าเสียเปรียบหรือจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้มากที่สุด
วันนี้เนี่ยผมจะไปพูดว่าระวังสินค้าจีนเข้ามาและทำลาย SME บ้านเราที่ผลิตสินค้าออกขายในประเทศไทยก็พูดไม่ได้นะเพราะ SME บ้านเราเจ๊งระเนระนาดไปหมดแล้ว
ค่ะ
เพื่อนผู้ฟังครับไม่ใช่เจ๊งเพราะโควิดนะฮะเจ๊งเพราะสินค้าราคาถูกๆจากประเทศจีนเข้ามาแล้วเราสู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยต้องระวังก็คือว่าผมคิดว่าระวังในแง่ของผู้บริโภค
ค่ะ
ในแง่ของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นสินค้าจากประเทศจีนจะเข้ามามากมายมหาศาลผ่านทางสปป.ลาวผ่านเส้นทางรถไฟนี้และก็เข้าสู่ประเทศไทยจะทะลักเข้ามาหลายหลายจุดมาก
ดูแล้วก็คือ
สิ่งที่ประเทศไทยต้องทำมาตรฐานสินค้าที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้มาตรฐานไหมมีความปลอดภัยไหมใช้แล้วดีไหมใช้ได้นานแค่ไหนอย่างไรคุ้มกับค่าเงินที่ผู้บริโภคคนไทยซื้อหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องดูกันต่อไป
ค่ะ ต้องสร้างมาตรการป้องกันตัวเองนะคะอาจารย์คะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์เราก็คุยกันได้ครอบคลุมพอสมควรนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาคุยกันใหม่จะเป็นหัวข้อนี้หรือเป็นหัวข้ออะไรเดี๋ยวว่ากันสัปดาห์หน้านะคะอาจารย์
ครับผม หมดเวลาเร็วเหลือเกินครับผมสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะและนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชนะคะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะทุกอย่างที่เข้ามาทุกอย่างที่เชื่อมต่อกันมีทั้งด้านได้เปรียบและเสียเปรียบก็อยู่ที่ว่าประเทศไทยนะคะจะต้องมีมาตรการป้องกันตัวเองอย่างไรให้เราอยู่ในฝั่งที่ได้ประโยชน์มากที่สุดค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะคุณณัฐฐาคะ